สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก็พวกเราวง G-Zhon Riders นะครับ คือตอนนี้คือพวกเรากำลังซ้อมซ้อมเพื่อที่จะไปเล่นอ่าออกออกรายการเคเบิลทีวี Music Plaza พรุ่งนี้นะครับ ใช่ เพลงที่จะเล่นที่จะซ้อมต่อไปนี่คือเพลงเสียใจ ลองฟังดูว่าดีไม่ดีแค่ไหน <laughs> มาเลย
อาจไม่เคยแสดง ไม่เคยเปิดเผยในใจ ความในที่ใจมีอยู่ เธอคือคนสำคัญ อาจว่าดูเย็นชา อาจดูไม่เคยรักกัน แต่ในความจริงนั้นเธอคือที่สุดของใจ หรือเวลาเปลี่ยนเธอไป หัวใจดวงเดิมที่เคยมี ที่วางเอาไว้ว่าแสนดีกลับกลายเป็นคนละคน ก็เสียใจทำไมเป็นอย่างนี้รักของเราเหมือนเดิมที่มี แต่ในวันนี้มันหายไปผิดหวังและหัวใจก็เจ็บช้ำไม่คิดเลยว่าเธอจะทำทำให้ฉันต้องเสียน้ำตามากมาย วันนี้ต้องเสียเธอไป และนี้ก็ต้องทำใจ ก็คงไม่มีโอกาสได้บอกว่ารักแค่ไหน หรือเวลาเปลี่ยนเธอไป หัวใจดวงเดิมที่เคยมี ที่วางเอาไว้ว่าแสนดีกลับกลายเป็นคนละคน ก็เสียใจทำไมเป็นอย่างนี้รักของเราเหมือนเดิมที่มี แต่ในวันนี้มันหายไปผิดหวังและหัวใจก็เจ็บช้ำไม่คิดเลยว่าเธอจะทำทำให้ฉันต้องเสียน้ำตามากมาย ก็เสียใจทำไมเป็นอย่างนี้รักของเราเหมือนเดิมจะมี ก็ในวันนี้มันหายไป ผิดหวังและหัวใจก็เจ็บช้ำไม่คิดเลยว่าเธอจะทำ ทำให้ฉันต้องเสียน้ำตา ก็เสียใจทำไมเป็นอย่างนี้รักของเราเหมือนเดิมจะมี ก็ในวันนี้มันหายไปผิดหวังและหัวใจก็เจ็บช้ำไม่คิดเลยว่าเธอจะทำ ทำให้ฉันต้องเสียน้ำตา มากมาย
คัดคัด
โอเค
ไหนดูดูดู อ่ะสวัสดีครับ
อืม
อะไรเนี่ย
สวัสดีครับก็ อันนี้เป็นเป็นการซ้อมก่อนที่จะไป ออกรายการเคเบิลทีวีนะครับ Music Plaza นะครับในวันพรุ่งนี้นี่คือการซ้อมนะครับ เพลงที่จะซ้อมต่อไปคือเพลงเสียใจ นะลองมาลองฟังดูครับ เอาใหม่เอาใหม่